โดด
นี่ แอร์ไม่โดดเลย
กระโดดให้มันเร็วกว่าไอ้สีฟ้าดิ
มันเท่าไหร่นะพันห้าหรอ
อืมเนี่ยมันจะลดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเหลือศูนย์อะ ขวา ไป ลง ลงลง
ถ้าโดนมันจะลดเหรอ
ลงเร็วโดด โดด
โอ๊ย
โง่ไอ้
ลดเลยอ่ะ เครียดอ่ะ
เดี๋ยวเล่นครั้งที่สองให้มันมีสามครั้ง
ไม่ทัน ไม่ทัน เฮ้ยลดเยอะมากอ่ะ
ไปเลย โดด
ทำไมมันลดอ่ะ
ก็มันจะลดไปเรื่อยๆจนกว่าเหลือศูนย์ไง
อ้าวเหรอ
อืมมันนับที่พันห้าลงมา ว่าครบเหลืออีกกี่อันจะครบ
โหอีกนั่นพันสอง นึกว่ามัน
จะดูให้ว่าอันหนึ่งกี่บาทอ๋อมันอันละอันเลยนี่หว่า
เหนื่อย ไม่ทำไงเนี่ย หัวชนเลย โอ้ เหนื่อยแทะ
อันนี้ จุดพันห้าก่อน
ถ่ายวิดีโอกับพี่หงลูกเล่นนะ จะเล่นยัง
ฮะ
จะเล่นยังเนี่ย ถ่ายวิดีโอ
รอพี่แนนมาก่อนดิ
ไปด่านที่เรายังไม่ผ่านเลยปะ ด่านสุดท้ายที่เราผ่านอะ
ยัง
เดี๋ยวรอพี่นันใช่ไหม
มันก็ต่อจากเมื่อกี้แหละแต่แค่ให้มันครบเคลียร์อันนี้ก่อน
อัดวิดีโอดีกว่า อัดว่าอะไรดีเขินจังไปอัดข้างนอกคนเดียว